สวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม Pooksr TH คลิปในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องว่าทำไมผมไม่ลงคลิปกับทำไมชื่อช่องถึงเปลี่ยน เรื่องที่หนึ่งทำไมถึงไม่ลงคลิป เหตุผลที่ไม่ลงคลิปเพราะว่าเวลาไม่ค่อยมี มัวแต่ทำงาน เวลาพักมีก็มีแต่เสียงรบกวน และด้วยช่วงนี้โทรศัพท์ไม่ค่อยดี เวลาจะอัดคลิปแนวเกม Minecraft หรืออะไรต่างๆ มันไม่ได้ มันจะแหลกไปหมดเลย แล้วก็ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปประมาณ 1 ปีเต็ม เรื่องที่สองทำไมถึงต้องเปลี่ยนชื่อช่อง เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนชื่อช่องเพราะมีอะไรหลายอย่าง อย่างเช่น ชื่อมันเจาะจงกับตัวเกมมากเกินไป อย่างเช่นไปเจาะจงเรื่องเล่นเกม Minecraft ช่องนี้ก็อยากจะให้มันลงหลายเกมอยู่ ส่วนเรื่องว่าทำไมไม่เอาเป็นชื่อเหมือนเดิม แต่แค่เอา Minecraft ออก เพราะว่าคือคำว่าป๊อปมันผมไม่รู้ว่ามันหมายความว่าไง แต่ผมว่าแต่ก่อนผมมักจะพูดว่า POP Minecraft ผมเลยขอเปลี่ยนชื่อช่องดีกว่าเป็น Pooksr TH ดีกว่า และผมขอถามคนดูที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ว่าผมควรจะทำคลิปแนวอะไร ที่ไม่ใช่แนวอัดเกมนะครับ ใครมีความคิดใดๆก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมรออ่านอยู่ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขออภัยเรื่องที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับ สวัสดีครับ